เพิ่นทาคางแล้วขึ้นไปแก้มแล้วขึ้นไป
อืม
นั่นบ่ พอผู้ชายอาหรับมันมักมาเฮ็ดหน้าดีดี
อืม
ถ้าผู้ชายที่มีเขามีหนวดมีขนที่ที่นั่นเราเว้นไว้เลยเด้อมันออกยากเด้อ
อืม ห้ามโดนเลยใช่ไหมพี่
อืม
ติดหนวดเลย พวกอาหรับให้เข้าหลาย
เวลาสครับอย่ามือไอ้อย่าให้สครับเข้าจมูกเขานะ อ่ะ อันนี้คือ